ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเกี่ยวกับเรื่องราวของหมอปลายที่ได้มีการทำนายว่ากลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเมืองนั้นฟาดกันนัวอยู่ไม่ไหวใช้แววอยู่ไม่ได้ เรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับนำเสนอโดยเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ลิงก์ข่าวลิงก์ที่มานั้นจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับและแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวของคำทำนายนั้นล้วนแล้วแต่จะเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล ดังนั้นครับเรามารับฟังไปพร้อมกันเพื่อเป็นการเตือนสติเตือนการกระทำในการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความไม่ประมาทนะครับ เอาละครับก่อนจะรับฟังกันนั้นกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ หมอปลายพรายกระซิบหรือด็อกเตอร์นวราชาพินิจโรคากรเจ้าของฉายาแม่นจนขนลุก ทำนายเจาะดวงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ได้มีการทำนายอยู่สามเรื่องราวหลักๆนะครับนั่นก็คือการเมืองภัยพิบัติและปิดท้ายด้วยวงการบันเทิงครับเดี๋ยวเรามารับฟังในเรื่องราวของการเมืองก่อนนะครับ ด้านการเมืองนั้นครับการเมืองสนุกลุ้นการเปลี่ยนแปลง เดือนพฤษภาคมนั้นจะได้เห็นอะไรที่ดีๆน่าจะเป็นแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงของอะไรหลายๆอย่างการบริหารจัดการหมอปลายครับเผยว่าผู้นำดวงตก ตกเพราะว่าดูจากราศีดูจากหน้าแล้วตอนนี้คือตกหนัก ตกตั้งแต่มกราแล้วก็ตกเร็วกว่าเดิมด้วย ซึ่งหมอปลายก็ได้เตือนในฐานะของสุดที่รักบางอย่างเราก็เตือนคนรักเราว่าการที่เราจะเดินหน้าก้าวหน้าหรือว่าอยู่ในโพสิชันที่มันเสี่ยงเราต้องถอยตัวเองออกมา น่าจะทำให้ชีวิตมันมีความสุขกว่านี้ เพราะดูแล้วสุขภาพก็ทรุดโทรมพอสมควรแล้วมีความเครียดมากๆแล้วก็หน้าตาหมองคล้ำไปแล้วคิดอะไรก็คิดไม่ค่อยออกแล้วก็เป็นห่วงจ้ะหนูเป็นห่วง ทุกๆท่านครับสำหรับใครที่ไม่ได้รู้ว่าคำว่า position แปลว่าอะไร คำว่า position นั้นแปลว่าตำแหน่งนะครับซึ่งเมื่อข้างต้นก็ได้มีการนำเสนอข้อความที่ว่าหรืออยู่ใน position ที่มันเสี่ยงก็คือหรืออยู่ในตำแหน่งที่มันเสี่ยงนั่นเองครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าคำว่า position แปลว่าอะไร ต่อมาครับหมอปลายก็ได้บอกว่าแต่ว่าเมษาพฤษภาช่วงนี้ก็เตรียมตัวว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงพอสมควร จะทำให้เขาอยู่ไม่ไหว ทุกท่านครับก็ได้มีการถามนะครับว่าอยู่ไม่ไหวหรือว่าอยู่ไม่ได้หมอปลายครับก็ได้ตอบว่าอยู่ไม่ไหวก่อนแต่ไตรมาสหลังเราถึงจะพูดอยู่ไม่ได้แล้ว หมอปลายครับได้กล่าวว่าไม่แน่ใจว่าครบวาระหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามข่าวเท่าไหร่ทว่าอย่างไรก็ตามครับเธอก็เห็นว่าไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ปกติครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ได้มีการบอกต่อครับว่ารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่น่าเปลี่ยนปกตินะ และเมื่อมีคำถามมาครับว่าเมื่อถามว่าจะมีนายกคนใหม่ไหม คำถามนี้ครับเชื่อว่าหลากหลายท่านคงให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับ หมอปลายครับได้ตอบว่ามีระยะสั้นและมีระยะกลางเท่ากับมีสองระยะ หมอปลายย้ำว่ายังไม่มีนายกระยะยาว ในส่วนของระยะกลางยังไม่ยาวนะเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสนุกสนานอยู่ช่วงนี้ใครตามการเมืองอยู่ปลายคิดว่าสนุกมากกลางปีนี้สนุกจริงๆสนุกกว่านี้อีกตอนนี้ว่าสนุกแล้วสนุกกว่านี้ บางคนนั้นอาจจะหัวเราะสะใจบางคนอาจจะน้ำตานองหน้าซึ่งเป็นการต่อสู้ภายในกลุ่มของฟากเดียวกัน โอ้โหทุกท่านครับเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่ตามในเรื่องราวของการเมืองอยู่ถ้ายังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกับคนอ่านข่าวกันดูนะครับ หมอปลายก็ได้พูดต่อไปว่าแต่จะเป็นภายในที่เขาสู้กันเองแบบว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกมากกว่าแต่ถึงเวลาก็เรียกว่า ควบรวมกันดีกว่าค่ะ นี่ครับท่านผู้ชม ใครที่ตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของการเมืองกันอยู่เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเห็นเรื่องราวอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแบบว่าไม่น่าเป็นปกติบ้างไหมลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ เอาละครับทุกท่านครับในส่วนของลำดับถัดไปกันนั้นจะเป็นเรื่องราวของการเตือนเรื่องของภัยพิบัติและการลงทุนแล้วนะครับ หมอปลายครับก็บอกว่าก็ยังเห็นในเรื่องของควันเรื่องของไฟอยู่เหมือนเดิมแต่ก็น่าจะปะทุเพิ่มขึ้นมันหยุดไปช่วงหนึ่งแต่เดี๋ยวมันก็จะมาอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องของภัยพิบัตินะครับหมอปลายนะครับก็ได้มีการบอกว่าเห็นในเรื่องของควันและก็เรื่องของไฟ ถ้ายังไงนั้นนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่าน ใครที่กำลังทำงานที่อยู่ใกล้ควันหรือว่าอยู่ใกล้ไฟก็กรุณาดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับด้วยความห่วงใยจากคนอ่านข่าวคนนี้ครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเงินแล้วนะครับเรื่องของการเงินนั้นก็ยังมีปัญหาในเรื่องของหุ้นเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะลงทุนระยะยาวปลายอยากจะให้ระวังขอให้เป็นระยะสั้นก็พอบางคนนั้นบอกว่าระยะยาวมั่นคงใช่ไหมแต่ระยะยาวหลังจากนี้ความไม่มั่นคงมันจะสูงมากถ้าจะเล่นก็คือแค่ หนึ่งถึงสอง ปีพอถ้ายาวสุดนะปลายให้แค่นั้น นี่ครับทุกท่าน หมอปลายครับไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกท่านเรื่องของการเงินก็ได้มีการแนะนำไว้เป็นอย่างดีนะครับถ้ายังไงใครที่เรียนรู้หรือว่ากำลังทำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอยู่ก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ซึ่งนั่นก็คือวงการบันเทิงครับ ซึ่งหลังจากทำนายแม่นจนน่ากลัวโดยเฉพาะการสูญเสียชีวิตของคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาจนถึงกลางปีนี้ หมอปลายครับก็ได้มีการเห็นข่าวดีทยอยเข้ามาแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ได้มีการบอกว่าวงการบันเทิงปีนี้น่าจะมีข่าวดีค่อนข้างเยอะแต่ว่าแผนที่เขาเตรียมเอาไว้อาจจะต้องเลื่อนอาจจะต้องขยับไปสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง แต่ก็จะได้เห็นข่าวดีของใครหลายๆคู่ ทุกๆท่านครับเรารับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวคำทำนายที่ค่อนข้างที่จะทำให้เรานั้นตื่นตัวแล้วก็ตื่นรู้ในการรับทราบรับรู้ข้อมูลเพื่อที่ว่าจะใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทในแต่ละวันนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวกระผมจะขออนุญาตเสริมเกี่ยวกับข่าวดีนั่นก็คือเกี่ยวกับข่าวของเรื่องราวความรักนี่แหละครับ ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อเดียวกันเลยกับหัวข้อที่สามที่เรากำลังฟังกันอยู่ตอนนี้ครับและข่าวต่อไปที่กำลังจะนำเสนอนั่นก็คือเปิดคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบเร็วๆนี้จะมีข่าวใหญ่จากสองคู่รักคนดัง ซึ่งข่าวนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนำเสนอโดยเว็บไซต์ไทยนิวออนไลน์ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหมอดูชื่อดังของเมืองไทยเลยกับหมอปลายพรายกระซิบที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์โดยเผยถึงหลังสงกรานต์ว่าคนวงการบันเทิงจะมีข่าวดีเยอะเช่นท้องก่อนแต่งการแต่งงานมีแฟนคบกันเป็นคู่ที่เราชอบมีภาพสวยๆรูปคู่ให้เราเห็นกันเยอะขึ้น เปิดตัวกันหลายคู่คลั่งรักกันสุดๆท่านผู้ชมครับเมื่อพิธีกรได้ถามว่าณเดชน์กับยาย่าและหมากกับคิมเบอรี่สองคู่นี้คู่ไหนจะแต่งงานก่อนกันทางด้านหมอปลายครับบอกว่าใครแต่งก่อนใช่ไหมผู้หญิงผมสั้นเมื่อถามว่าอีกนานไหมปีนี้หรือเปล่าปลายตอบว่าปีนี้คงน่าจะยังขยับไปอีกนิดนึง อ่ะนี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ถือว่าเป็นการเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับข่าวดีเข้าไปแล้วกันนะครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านนะเพราะว่าเราก็ฟังกันมานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเตือนซึ่งก็ค่อนข้างที่จะออกไปในเรื่องราวร้ายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ช่วยฟังเอาไว้เพื่อเตือนสติเตือนการกระทำให้เรานั้นใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความไม่ประมาทและอยู่บนการตั้งสติครับ อ่ะทุกท่านครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสองข่าวนี้แล้วก็สามหัวข้อใหญ่ๆท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับกรุณาลองคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันดูนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากว่าใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องราวของการเมืองอยู่ แล้วมีการคืบหน้ามีการอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันดูนะครับอนาคตไม่แน่นะครับคนอ่านข่าวอาจจะกลับไปติดตามในเรื่องราวของการเมืองอีกครั้งเพื่อให้ทุกๆท่านนั้นได้รับทราบกันถ้าหากว่าใครอยากให้คนอ่านข่าวนั้นติดตามในเรื่องของกระแสข่าวการเมืองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับ และแน่นอนครับก่อนจากกันนี้ใครที่อยากจะพูดคุยกับคนอ่านข่าวโดยตรงแล้วก็สามารถทักมากันได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับมาพูดคุยกันได้หรือว่าอยากจะฝากให้คนอ่านข่าวนั้นประชาสัมพันธ์ข้อความหรือว่าข่าวสารอะไรก็บอกกันมาได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดติดตามและกดรูปกระดิ่งมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปวันนี้ขอตัวจากลาเอาไว้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ